เดสก์ท็อปหนึ่งตัว ใช้เมาส์คลิกสับราง
พามาชม
ใช้เมาส์กดสัญญาณไฟปล่อยขบวนรถไฟ
โรงเก็บรถไฟประวัติศาสตร์มักกะสันนะครับ นี่ครับ
จัดการจราจรใดๆทั้งหมดนะครับรวมถึง
อยู่ในบริเวณเต็นท์ ก็จะมีรถจักรไอน้ำอยู่ประมาณ
อาจจะมีการควบคุมรถไฟจากศูนย์กลางก็ได้ อย่างเช่นผมเป็นเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมศูนย์กลางโซนที่หนึ่งรับผิดชอบตั้งแต่บางซื่อไปจนถึงลพบุรีผมก็จะนั่งที่โต๊ะทำงานผมก็จะมีจอขนาดใหญ่ยักษ์อย่างที่เราเห็นในหนังเขาเป็นตัวขนาดนี้
หลายคันอยู่นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ทางขวามือก็จะมีการขายของที่ระลึกนะครับ
แต่มันจะมีที่ทางรถไฟเป็นแผนผังเป็นไดอะแกรม
เราไม่ซื้อนะครับ
ตั้งแต่บางซื่อถึงลพบุรี
นี่คือคันแรกนะครับ
เห็นจุดสับรางทุกจุดเห็นสัญญาณไฟทุกต้นเห็นรถไฟทุกขบวน
รถจักรหมายเลขเจ็ดนะครับ
และอำนาจทั้งหมดอยู่ในมือฉันที่เมาส์อันนี้ อันนี้เราจะเรียกว่า Centralized Traffic Control นะครับปัจจุบันเขาใช้แบบนี้กันทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วย
สภาพ ใหม่มากนะครับทำสีมา
นะฮะ
ถึงแม้จะวิ่งไม่ได้นะครับ
นี่ก็จะเป็น วิวัฒนาการของระบบสัญญาณ ซึ่งในอนาคตมันก็จะมีวิวัฒนาการขึ้นอีก และตอนนี้เรากำลังเอาเทคโนโลยีตัวนั้นมาใช้กับประเทศเราด้วย เราเรียกว่าระบบควบคุมรถและหยุดรถอัตโนมัติ
บริเวณคันบังคับนะฮะ คลาสสิกมากนะครับ
หรือ อี ที ซี เอส นะคะ European Train Control System คอนเซ็ปต์การทำงานคือ รถไฟจะทำหน้าที่เป็นเหมือนคอมพิวเตอร์ รับสัญญาณ Database จากศูนย์กลาง โดยมันจะมีตัวส่งสัญญาณแปะเอาไว้บนราง ตรงกลางรางเลย ถ้านั่ง บี ที เอส ลองมองดูนะในสถานีตรงกลางรางมันจะมีแผ่นอะไรที่เหลืองๆวางอยู่ตรงกลางราง บนรถไฟก็จะมีตัวรับสัญญาณ สัญญาณจะส่งเข้ามาในตัวตัวตัว sender นะฮะแล้วพอตัวรถที่มี receiver วิ่งมาปั๊บสัญญาณจะส่งเข้าไปใน receiver ผ่านคลื่น
มี nameplate ด้วยนะครับ
ดี เอส อาร์ แล้วแล่นขึ้นไปบนคอนโซล ควบคุมรถไฟ มันจะเห็นหมดเลยว่า speed limit ตรงนี้ต้องใช้ความเร็วเท่าไหร่ อีกระยะทางกี่เมตรหรือกิโลเมตรถึงจะเจอสัญญาณต้องถัดไปและสัญญาณต้นถัดไปอ่ะ
เคยใช้งานในแขวง นครราชสีมานะครับสำหรับ
มีคำสั่งอะไรอยู่เพื่อให้พนักงานเตรียมตัวถ้ากรณีรถไฟวิ่งมาแล้วเกินความเร็วที่สัญญาณส่งไป
หมายเลขเจ็ดคันนี้นะครับ ส่วน ทางด้านนี้ก็จะเป็นหมายเลข
เช่นสัญญาณส่งมาว่าต้องวิ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ตอนนี้ความเร็วรถไฟอยู่ที่ร้อยยี่สิบ
หนึ่งหกห้านะครับ สภาพก็
มันจะมีเสียง warning ขึ้นมาเพื่อให้รถไฟลดความเร็วถ้าหากว่าคนขับไม่ลดความเร็ว
ทำมาใหม่นะครับ รักษาอย่างดีนะครับ
ฝ่าไฟแดงฝ่าสัญญาณ ระบบจะสั่งการให้รถหยุดโดยอัตโนมัติก่อนถึงสัญญาณต้นถัดไปเพื่อป้องกันการชนกัน ถ้าเอาแบบตามประสบการณ์เนื่องจากอันนี้เนาะมันยังไม่ได้ถูกใช้งานร้อยเปอร์เซ็นต์บนเส้นทางรฟทแต่สายสีแดงใช้แล้วนะครับคล้ายๆกันกับระบบ
นี่ครับ ปกติเขาไม่ให้คนเข้ามานะครับ
บี ที เอสถ้าใครเคยนั่งบี ที เอสตอนเช้าไปต้นสุขุมวิท
ก็ถือว่าเป็นโอกาสของเรานะฮะที่จะได้ถ่าย
เรื่องของนั่งคือ บี ที เอส เนี่ย
คลิปเก็บไว้นะครับ
จะเห็นไหมว่ารถบางขบวนจะหยุดตรงหน้า Discovery นั่นแหละครับเพราะว่าข้างหน้ามันจะมีรถคลองทางอยู่รถตัวนี้เลยไปก่อนไม่ได้อ่ะคอนเซ็ปต์เดียวกันมันจะทำให้เราสามารถปล่อยขบวนรถเนี่ยเข้ามาอยู่ในทางระหว่างสถานี
มี ให้อ่านด้วยนะครับ
A กับสถานี B ได้มากกว่าขบวนหนึ่งขบวน
รถจากไอน้ำเลขที่หนึ่งหกห้านะครับ
มันทำให้เพิ่มรอบขบวนรถได้มันทำให้เพิ่มเที่ยวและสามารถนั่งรถไฟด้วยความปลอดภัยได้แม้กระทั่ง
E-Class เลิกใช้งานในปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ
สิ่งนี้มันจะ
นี่ฮะ มี nameplate ด้วย
มีค่าใช้จ่ายก็ที่สูงมากๆก็ตามแต่มันคือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อความปลอดภัยนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของรถไฟทั้งหมดนะฮะใน ในในเต็นท์นี้ถ้าใครที่สนใจอยากมาดูรถไฟคันไหนนะก็สามารถเดินดูได้หมดเลยทุกคันนะครับแต่ขอความร่วมมือคือไม่ปีนขึ้นไปบนตู้รถไฟแล้วก็ไม่หยิบจับอุปกรณ์ใดๆและถ้าใครสนใจที่จะซื้อของที่ระลึกนะฮะเก็บติดไม้ติดมือกันเอาไว้สามารถซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ขายของที่ระลึกทางด้านหน้าทางเข้าครับหวังว่าการพาทัวร์ในวันนี้นะฮะจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนและเรา
เป็นการรักษาสภาพที่ ดีมากนะครับ ทุกอย่างยังดูใหม่ เหมือนในวันวานนะครับ นี่คือรถจาก E-Class นะครับ
จะสร้าง Railway Culture ในประเทศไทยให้เหมือนกับหลายๆประเทศที่มี
หมายเลขหนึ่งหกห้านะครับ
Railway Culture รถไฟเป็นซอฟต์พาวเวอร์
เดี๋ยว คันต่อไปนะครับ
และเราจะมีรถไฟที่ดีในอนาคต
หมายเลขสองเจ็ด
เมื่อ Railway Culture ในรถไฟของมันแข็งแรงขอบคุณมากครับ
แปดนะครับ หมายเลขสองเจ็ดแปด
ปกติที่มีได้ไหมเลยครับ
สวยมากนะครับโอ้โห
ปกติที่นี่ไม่เปิดเคาน์เตอร์เลยนะไม่ไม่เปิดเลยทั้งหมดเป็นครั้งแรกจริงๆแค่หกปีครั้งแรกก็ต้องมีวีซ่า
ใหม่มากครับ ทุกอย่าง
เรื่องทางสะดวกครับ
ทำการรักษาไว้อย่างดีนะครับ
เอ่อไม่ค่อยเยอะนะอินเดียมี
เหมือนย้อนวันวานเลยนะฮะ
เอ่อออสเตรเลียบางที่ยังมีไต้หวันบางที่ยังมี
สองเจ็ดแปดครับ
สองทุ่มนะ
ครับ สุดยอดเลยครับคันนี้
อันนี้คืออยู่ในสอบถามได้นะครับ
รถจากแปซิฟิกนะครับ หมายเลขสองเจ็ดแปด เลิกใช้งานพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับ ใหญ่โตมากครับคันนี้ ไปชมคันต่อไปครับ หมายเลขห้าสิบสี่นะครับ ก็มีประชาชนให้ความสนใจเข้ามาชมกันนะครับ พอสมควร อันนี้เป็นรถจักรไอน้ำ A Class นะครับ ชานไม้นะครับ กับขอพ่วงแบบ เก่านะครับเนี่ยครับ ห้องบังคับนะครับโอ้โห คันถัดไปนะครับหมายเลขหกสิบเอ็ดนะครับ ถูกรักษาไว้อย่างดีนะครับทุกคันเลย ขอพ่วงนะฮะ สภาพดีมากครับคันนี้ A Class นะครับ หมายเลขหกสิบเอ็ดนะครับ และคันสุดท้ายนะครับ หมายเลขสามสามหกนะครับ จากที่อ่านมาเป็น Consolidation นะครับ ชื่อรุ่นนะฮะ อันนี้เป็นนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นนะครับเขาก็ให้ความสนใจนะครับ เผลอๆอาจจะให้ความสนใจกว่าคนไทยอีกนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ สามสามหกนะครับ สภาพดีมากนะครับ
ใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆก่อนทุกคนอย่าเพิ่งตัดสินใจ
แล้วก็มีรถจากดาเวนพอร์ตสองคันนะครับ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ปิดท้ายนะครับ
รถคันนี้คือรถจากบริษัท เจ อาร์ ฮอกไกโดนะครับที่ได้มาเราได้มาสองชุดชุดแรกมีสิบตู้เป็นรถที่วิ่งด้วยตัวเองไม่ได้นะครับชุดที่สองเป็นรถรุ่นนี้แหละสิบเจ็ดตู้นะครับเป็นรถที่วิ่งด้วยตัวเองคือรถดีเซล ทีนี้ทำไมสภาพมันดูรูตั้งขนาดนี้คือก่อนหน้าที่เขาจะปลดมาเนี่ยมันเป็นรถที่วิ่งอยู่ใน
หมายเลขห้าสามเจ็ดและ
ฮอกไกโด
ห้ ห้าหนึ่งแปดนะครับ
มันก็จะมีความชื้นความอะไรอยู่แต่ปรากฏว่าช่วงรอขนส่งมา
สำหรับดาเวนพอร์ต ห้าร้อยแรงม้านะครับจำนวนสองคันนะครับ
ปรากฏว่ารถร่วงสำหรับไปติดเอง ไอ ที เอ ก็เลยทิ้งให้สนิทแบบที่บอก นะครับแต่สภาพข้างใน
สภาพใหม่มากครับทำสีมา
ผมบอกเลยว่าในซอยมาก สวยกว่าตอนแรกนะครับซึ่งรถ
ตาบุรชัดนะครับ
นะครับสิบตู้อันนั้นเนี่ยจะเอาไปทำ
นี่ครับ
รถไฟท่องเที่ยวที่อยู่ในชั้นแบบ middle class เลยข้างในมันจะมีเท่าไหร่ครับห้าตู้สองขบวนจะมี
ส่วนนี้ก็คือหมายเลขห้าหนึ่งแปดนะครับ
แล้วก็รถเป็น
ทำการพหุกันนะครับ
ส่วนกลางที่เป็นร้านของเรา นะครับเอาไว้รวมกัน
นี่ก็คือทั้งหมดของ บริเวณโรงเก็บ รถไฟนะครับของมักกะสันนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ